ตัสสะภะคะวะโต
พุทธะ โอ้
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยี่น้องเจ้าของมาตรงนี้เอาข้าวสารด้วยเข้าไป
สาธุ ครับ
ไหลที่เดียวอ่า
อืม
นี่เจ้าเป็นเจ้าคุกเจ้าอยู่นี่เจ้าคนรวยเข้าไป
เอา บัดนี้ก็เรียกกันเด้อบัดนี้เด้อถึงไงไม่ใหญ่ว่าข้าบาทเด้อไม่ใหญ่เด้อ
เออเออเรียกเอาละยายเรียกเรียกเลยยายเรียกเรียกเรียกให้เรียกไหนเบิด
เรียกแหละทุกคนเรียกรถ
วันนี้มา
เข้าบ้านตอนไหน
มารวยไปเลยรวยเข้าไปตามที่เท่านั้นแหละ
หาปู่ย่าตายาย
ยิบข้าวสารยิบยิบยิบ
เอ
ให้
อ
ยิบยิบเข้าไป
ลูกหลานอยู่ที่มีแรงทำมันยง้เพศที่ให้
เอ ยมากินมาอยากเด้
มาได้เป็นพี่น้อง
อ
เออ
ลูกหลานครับ
เออคอยน้ำ
มาหาปลาเขาอ่ะตำนี่นี้
เรียกนึกถึงบรร
เออ เอาบอกเอาตัวพี่น้องเจ้าพี่เจ้าคนปู่ย่าตายายเจ้าไอ้เจ้าบอกเอาตัวที่นี่แม่มีใครมา
บรร บรรพบุรุษเนาะ คิดถึงพี่น้องคิดถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เออ
เนาะในมุ่นชาติมุ่นตระกูลทั้งสองฝั่งแหละ
ไป
เออ
เรียกเอาอืมมาให้อยู่ให้กิน
นายขาว
ครับ
อันที่ให้มันมา
ยายขาวกระชอดนอกเออ
ลูกหลานมาตั้งอกตั้งใจมาวันนี้คือ
ยายรอด นายรอดน้องพ่อรอดกระชอดนอกนาย
ที่ให้ อันนี้อันนี้อันนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนี้
หลอดชุดนอกเออ
ขอขมา
มาเรียกมาเทียเทียนั่น
นางฤทธิ์ชุดนอกนายหานนันไทยสงฆ์
มันบ่รู้ไอ้มาขอขมาเออในวันนี้มาขอ
อ่ามาขอขมา
เออ
ขมา
อันไหนมันบ่ถูกบ่ต้อง
นายเล่มนันญาติพี่น้อง
ก็อย่ายกโทษลูก
ขอ
สม
หลาน
ขมาที่นี่แหละมันบ่
ตนชุดนอก
มา
รู้เรื่องรู้เล่าไอ้
บันไดเรียก
ลูกหลานบ่
บัดนี้ก็
ไอ้กับ
รู้
ยกโทษให้มันซะไปไอ้มัน
มากิน
เออ
ก็บ่ขามบ่เกินดอกต่อไปที่นี่มัน
นายลังสลิดบุญทัศน์เออ
บ่ขามบ่
ลูกหลานก็ให้เคารพ
มา
มันบ่รู้
นับถือ
หม่อมอำมาลาเป็นญาติพี่น้องตระกูลชุดนอกตระกูล
เป็นเชื้อชาติตระกูลกันเดียวกันคือเก่า
เออกระชอดนอก
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่
มากินมา
ลูกที่เกิดมาก็ให้
นี่ นี่ก็ดีบ่ต้องไปนะมันดอกคือมัน
สุขภาพดีแข็งแรง
อ่า
บ่รู้บ่ขามบ่เกินทีนี่ก็ยกโทษยกให้มันซะ
มีงานมีการ
อืม
ให้มันดีมันหายซะที่มันเป็น
ให้ เอ่อเป็นคนดี
เออ
แล้วก็ให้มีแต่มี
แม่น
สิ่งตรงไหน
เออ
ถูกมีใช่
ที่
สุขภาพแข็งแรงลูกหลานมันน่ะตามดู
มันเจ็บมันไข้
เขาไปหา
ตามติด
ก็บอกเขาอยู่กับว่าถ้าไปเลี้ยงที่หายบ่หายมันนี่มามันก็เดินได้มันก็นั่นอยู่กันเลยว่ากันเลยว่าจะไปเลี้ยงอยู่กันเลยว่า
มันเจ็บมันปวดตรงไหนก็ให้มันหายซะ ก็ดูแลทุกคนนี่แหละ บ่ดูแลแต่คนอยู่ทั้งเทพหรอกพี่น้องบ้านนี้ก็ดูแล
นี่แหละนี่แหละกินซะ
ให้อยู่ให้กิน
ลูกคือกัน
เออกินให้อิ่มให้เต็มเด้
บ่ขาบ่เกินบ่บ่ลืม
อ
วันนี้มา
บ่ไอ้ดอก
ไปไป
อืม
รับก่อนก็ได้ปะว่าน้ำเล่นก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่รับดอกบ่เป็นไรอย่าด่วนรับให้
กันนาจะดวนดับให้กินให้อิ่ม
เอาใหม่ก่อน
เขากินก่อนให้จุดยาจุดได้ก่อนจุดยาสูบแล้วก็มีหมากมีมาให้เคี้ยวให้พร้อม
มีใหญ่ มีใหญ่จัดเด้อมีใหญ่ผม มีตะกัวมา
บอกเอาทีนี้
ยาวันหมด
เออ
มากิน
ยาบันมีด้วยนี่
ขอขมาแล้ว
เบิดลูกเบิดเต่านั่นแหละ
ยาสูบ
ชวนมา
ก่อนเรียกกันมาเลย
เบิดเรียกกัน
ครับ
เรียกมาอยู่มา
แหละ
ระวัง
กิน
เอากินให้อิ่มไม่เต็มเออ
มากิน พากันให้สุขภาพแข็งเราแข็งแรงทุกคนทุกคน จะมา.